ท่านประธานครับผมขออนุญาตใช้สิทธิ์ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในการอภิปรายในวาระสองของมาตรา สิบสี่ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับที่มีการปรับลดงบประมาณที่ผมไม่ได้แปรยติในมาตรานี้ไว้เนื่องจากเป็นกระทรวง ที่สำคัญที่ดูแลปากท้องของพี่น้องเกษตรกรซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศตอนนี้เนี่ยพี่น้องเกษตรกร ชาวไร่ชาวนาเนี่ยเดือดร้อนมากผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยนะครับต้องเรียนกับท่านกรรมาธิการงบประมาณเลยว่าตกต่ำทุกตัวนะครับรวมถึงท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีที่อยู่ในสภาแห่งนี้ด้วยนะครับโดยเฉพาะเขตอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีของผมเนี่ยนะครับพี่น้องเกษตรกรชาวนาเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะเดือดร้อนนะครับมากๆนะครับลงพื้นที่ตอนนี้เนี่ยพี่น้องเกษตรกรชาวนาเนี่ยนะครับบ่นกันมากสมัยก่อนเนี่ยช่วงสี่ปีสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับก็จะได้โครงการประกันรายได้ หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่น บาทหมายความว่าเราไม่ได้ประกันราคาไม่ได้ไปแทรกแซงกลไกราคาข้าวในตลาดแต่ว่าเราใช้โครงการประกันรายได้หมายความว่า หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยถ้าขายข้าวได้เกวียนละ เจ็ดพัน ก็ไปรับกับรัฐบาลผ่านธกสเนี่ย สามพัน นะครับแต่ตอนนี้เนี่ย ข้าวเนี่ยราคาเกวียนหนึ่งเนี่ยประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเองนะฮะท่านประธาน แล้วถามว่าไอ้ สี่พัน กว่าเนี่ยไปรับกับใคร เกษตรกรไม่มีไม่มี รายได้เพิ่มเติมเลยเพราะว่าโครงการประกันรายได้เนี่ยไม่มีในสมัยนี้นะครับที่รัฐบาลเราไม่ได้มีงบประมาณในการที่จะไปช่วยเกษตรกรชาวนาฉะนั้นตอนนี้เนี่ยขายข้าวด้วยเกวียนละ ห้าพัน กว่าบาทพี่น้องเกษตรกรเนี่ยตอนนี้ได้บ่นกันมากเลยต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้นไม่ว่าปุ๋ยยาค่าแรงแต่ว่าราคาข้าวเนี่ย ได้ ห้าพัน กว่า หกพัน นะครับบางรายเนี่ยบอกผมว่าได้ ห้าพัน หนึ่ง ห้าพันสอง ก็มีตอนนี้เนี่ยถามว่าเศรษฐกิจมันแย่เพราะอะไรครับท่านประธานเศรษฐกิจมันแย่เพราะว่า พี่น้องเกษตรกรเนี่ยไม่มีเงิน แล้วถามว่าแล้วเราจะทำให้เศรษฐกิจดีได้ยังไงตอนนี้ชาวไร่ชาวนาเนี่ยรายได้ไม่มีท่านทำยังไงก็ได้ครับให้เกษตรกรมีเงินเนี่ยเศรษฐกิจมันดีขึ้นมาเอง แต่ถ้าท่านถ้าทำให้เกษตรกรไม่มีเงินนะครับไม่มีทางเลยครับที่เศรษฐกิจจะดีขึ้นได้ผมมาอภิปรายตรงนี้เนี่ยก็เพราะว่าอยากจะเห็นนะครับกรรมาธิการงบประมาณเนี่ยมีการเอางบที่รีด นะครับรีดไขมันจากกระทรวงทบวงกรมต่างๆเนี่ยนะครับมาเติมให้กระทรวงต่างๆท่านดูฮะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยประกาศช่วยค่าผลผลิตนะครับค่าผลิตเนี่ย ตันหนึ่งเนี่ย หนึ่งพัน บาท นะครับทราบว่าจะให้ทั้งนาปีแล้วก็นาปังก็ต้องขอบคุณด้วยแต่ไม่พอท่านประธาน ไร่หนึ่งเนี่ยหรือเกวียนหนึ่งเนี่ยได้ หนึ่งพัน แล้วอีก สามพัน สี่พัน ไปรับกับใครฮะ วันนี้ทุกอย่างมันขึ้นหมดนะครับก็คิดว่าทางกรรมาธิการงบประมาณเนี่ยจะนำงบประมาณเนี่ยที่รีดไขมันต่างๆเนี่ยมาให้กับกระทรวงเกษตรเพื่อมาอุดหนุนราคาข้าวนะครับช่วยปัจจัยการผลิตเนี่ยให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวชาวนาเนี่ยอีกเกวียนหนึ่งเนี่ยอีกพันหนึ่งสองพันได้ไหมรวมกับที่ประกาศไปเมื่อสองสามวันเนี้ย นะครับอีกพันหนึ่งเนี่ย รวมกันได้สัก สองพัน สามพัน ก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยชาวนาเนี่ยลืมตาอ้าปากได้ เพราะว่าเขตจังหวัดราชบุรีโดยเฉพาะอำเภอบ้านโป่งของผมเนี่ยท่านประธาน เขตอุตสาหกรรมมีเขตเกษตรกรรมมีแล้วก็เขตเกษตรกรรมเนี่ยปลูกปลูกข้าวเป็นหลัก แล้วก็มีชาวไร่อ้อยบ้าง ฝากท่านไปดูงบประมาณที่จะสามารถมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาได้จากส่วนอื่นไม่ว่าจะเป็นงบกลางนะครับ ก็อาจจะเข้าใจว่าถ้าท่านไม่สามารถที่จะใช้แปรยติมาลงให้กับชาวนาได้กลัวผิดมาตรา หนึ่งสี่สี่ หรือไม่อย่างไรก็ฝากท่านกรรมาธิการนะครับช่วยชี้แจงผมด้วยนะครับ เราจะได้ไปช่วยชี้แจงพี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับว่า เงินที่มีอยู่เนี่ยที่เรารีดไขมันมาเนี่ยไม่สามารถนำมาช่วยเกษตรกรชาวนาได้เพราะอะไรกลัวผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งสี่สี่ หรือไม่นะครับแล้วท่านจะใช้งบประมาณจากตรงไหนมาช่วยพี่น้องเกษตรกรชาวนาเพิ่มเติมก็ขอให้ท่านได้ช่วยชี้แจงในโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณท่านประธานครับ